ถามสุดซอย
สามีติดคุกแต่ใช้เงินไปร่วมแล้วล้านบาทเลยทีเดียวตกเดือนหนึ่งเกือบเกือบสามหมื่น หาเงินคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
หาด้วยอาชีพอะไรตอนระหว่างที่เก่งอยู่ในคุก
ค่ะ ก็มีรีวิวสินค้าแล้วก็มีเปิดบริษัทแอร์กับพ่อ ค่ะ
อืมรีวิวสินค้าแล้วก็สินค้าที่เรารีวิวเป็นพวกไหน
ค่ะ ก็พวกครีมพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็บริษัทแอร์
บริษัทแอร์สายทานค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทเดิมของเรา
เพิ่งทำตอนที่พี่เก่งเข้าไปค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือเราอยู่คนเดียว เก่งอยู่ในคุกแปลว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาตอนนั้นเราต้องเป็นคนหาคนเดียว
ใช่ค่ะ
มีเก่งช่วยอะไรบ้างไหมเรื่องเงิน
ไม่มีเลย ไม่มีแล้วยังขอใช้เยอะอีก
คือมีคนสงสัยว่าเอ่อทำไมพอหนึ่งก็คือมันมีหลายประเด็นมากทำไมต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นอ่ะแต่เมื่อกี้พูดแล้วเรื่องฝากเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วปกติเนี่ยเนยโทษทีพี่ต้องถามงี้ก่อนหน้านี้ทำงานหรือเปล่า
ทำค่ะ
ช่วงที่เก่งอยู่ข้างนอกอ่ะเราทำงานไหม
ก็ทำรีวิวกับพี่เก่งเนี่ยแหละค่ะ แต่เมื่อก่อนพี่เก่งจะเป็นคนเก็บเงินและหนูเรียนหนังสือ
อืม
ค่ะ
แล้วเราแบบไม่เคยทำงานสักเท่าไหร่เลยเราเรียนหนังสือแต่พอเก่งเข้าคุก
ค่ะ
เราสามารถหาเงินได้
ได้ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยตอนนั้นรายได้ตกเดือนละประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมคะ
ก็เกือบแสนค่ะ เป็นแสนค่ะ
จากรีวิวสินค้าเนี่ยเหรอโอ้รายได้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
เหรอครั้งหนึ่งคิดแพงไหมรีวิวสินค้า
ก็แล้วแต่สินค้าค่ะ
ประมาณ
ก็หมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่นถ้าเดือนหนึ่งเป็นแสนก็ต้องเป็นสิบตัวเลยนะ
ค่ะ
ต่อเดือน
ค่ะ
อืมแล้วก็จะต้องเจียดเอาไปให้เก่งและเดือนหนึ่งเกือบสามหมื่นบาท
ค่ะ
เคยบอกให้เขาใช้เงินน้อยๆไหม
เคยค่ะ ตอนช่วงแรกๆใช้เยอะกว่านี้อีก แต่คือว่าเมื่อก่อนมันมีจันทร์พุธศุกร์
ช่วงแรกๆใช้เงินเยอะกว่านี้อีก
ใช่
คือยังไงอะ
ก็เมื่อก่อนมันมันจันทร์พุธศุกร์ก็คือเขาขอทุกจันทร์พุธศุกร์เลย แต่มีช่วงหลังๆมาคือมันอาทิตย์หนึ่งได้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ เออ
ค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าหนูหาเงินไม่ไหวนะถ้าถ้าใช้แบบนี้
ค่ะ อืม สงสารเขาไหมอ่ะเขาต้องหาเงินคนเดียวแล้วมา แล้วเราก็ไม่ได้ช่วยเลยแล้วเราก็มาใช้กันเต็มที่อีกอย่างเงี้ยสงสารเขาไหมอ่ะ
สงสารครับ คือตอนแรกผมเข้าใจผิด เข้าใจผิดเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตอนที่ผมเข้าไปตอนแรกเนี่ยเงินผมยังเหลืออยู่ที่ในการประกันตัว
อืม
ห้าแสนห้าคือตอนนั้นผมมีคดีพยายามฆ่าอยู่ด้วยเข้าไปมีสองคดี
อืม อืม
ผมคิดว่าผมเหลือเงินอยู่ห้าแสนห้าอยู่กับแม่แล้วก็พยายามบอกคือตอนนั้นผมก็ตอนเหมือนตอนเข้าไปเหมือนมันช็อตด้วยครับคือสมองมันอื้อไปหมดแล้วเหมือนก็ตอนที่ออกมาตอนนี้ก็ยังอื้อๆอยู่แบบว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
อืมอืมอืม
ผมคิดว่าผมมีเงินอยู่สามเอ่อห้าแสนห้าวันเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าสตูมาก็ยังนั่งคุยกับเขาอยู่บอกว่าเฮ้ยพี่ว่าพี่ให้หนูไปแล้วนะห้าแสนห้าแต่เขาบอกพี่ไม่ได้ให้หนูเลยตอนนั้นหนูมีเงินติดตัวอยู่สองหมื่นตอนที่พี่เข้ามา
อืม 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 อืมสรุปว่าคือตอนตอนที่เก่งไม่อยู่เราก็ต้องเริ่มหาเองใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพอเราเราก็รู้ว่ามันไม่มีตรงนั้นแล้วทำไมเราถึงไม่แบบประหยัดหรืออะไรเขาให้ฝากได้เท่าไหร่ก็เต็มแม็กเลยเหรอขอเต็มที่เลยเหรอ
ไม่คือทุกวันผมเพิ่งจะรู้เมื่อกี้ครับ ที่มีเงินอยู่สองหมื่นผมไม่ได้รู้ตั้งแต่ตอนเข้าไปแล้ว
ว่า อ๋อไม่รู้มา
ใช่ใช่
ผมคิดว่ามีอยู่ห้า
ก่อน
แล้วหนูไม่เคยบอกว่าหนูไม่มีตังค์ใช้นะอะไรไม่เคยบอกพี่เขาเลย
แสนห้าตอนนั้นครับ
มันมันมีไหมที่แบบหาได้แล้วก็ให้เขาไปหมดโดยที่เราเองใช้ไม่พอน้องเนยมีไหมคะ
บ่อยค่ะ
หรอแสดงว่าหลักแสนมันไม่ได้ได้ทุกเดือน
ค่ะ
แล้วเวลาเดือนไหนที่ช็อตหรือไม่พอเคยไม่ให้เขาไหม บอกว่าไม่เอาแล้วเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเงินไม่พอหนูยังไม่มีตังกินข้าวเลยบอกเขาไหมคะ
ไม่ขอขอยืมพ่อให้เขา
เรายืนยันว่าเงินที่เราหามาเราหามาโดยสุจริต
ค่ะ
ยืนยันไหม
ยืนยันค่ะ
แล้วทำไมถึงเราลำบากอะอยู่คนเดียวบางเดือนก็หาไม่พอทำไมไม่บอกเขาบอกว่า ไม่เอาแล้วไม่ฝากให้แล้วพอแล้วไม่ต้องใช้ตังค์แล้วไม่ต้องกินแล้วปลาดุกทอดอะทำไมไม่บอกเขาอะ
เคยมีครั้งหนึ่งเนาะที่หนูเคยบอกเคยบอกครั้งหนึ่งว่าแบบ ไม่ไหวแล้วนะถ้าแบบใช้แบบนี้เขาก็เริ่ม น้อยลง
อืม น้อยลงไหม
ก็นิดนึงค่ะ
นิดนึงจริงหรือเปล่ามีน้อยลงไหม
ค่ะ
มีครับช่วงใกล้จะปล่อยแล้วครับ
อ๋อเห็นบอกว่าเขา
ประมาณปีหนึ่งก่อนปล่อยประมาณปีหนึ่งได้
เห็นเห็นน้องเนยบอกว่าเคยถึงขั้นที่ว่าขับรถส่งของ
ค่ะ
ตามบ้าน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรนะคะลองเล่าให้ฟัง
ก็ขายพวกยำพวกผลไม้อย่างเงี้ยขายกุ้งขายยำอย่างเงี้ยแม่ก็จะเป็นคนทำก็ขับ
ขายกุ้ง
อ่า
มอไซค์ส่ง
กุ้งคือกุ้งดิบหรือกุ้งสุกหรือกุ้งอะไรคะ
กุ้งเผาอะค่ะ
กุ้งเผา
ใช่
อ่าขายกุ้งเผา
ใช่ค่ะ
เราทำแล้วเราก็ไปส่งตาม
ค่ะ
เขา
อ่าไม่ใช่
บ้าน
รับครับ
ค่ะรับรับเขามา
เขารับมาเพราะว่า
ใช่รับ
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้นเขาบ่นอยู่
มา
ค่ะ
เขาบ่นเรื่องขายกุ้งเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเงินดีนะครับขายกุ้งเผาเขาได้กำไรเคยมาพูดให้ผมฟังว่าเดือนวันหนึ่งเนี่ย เขาได้สี่พันกำไรเขาจะมาพูดให้ผมฟังตลอดวันหนึ่งสี่พันวันหนึ่งห้าพันอะไรเงี้ยแล้วพอมีมาอีกช่วงหนึ่งเขาขายได้สักพักหนึ่งครับพอมีมาช่วงหนึ่งเขาจะบอกว่าพี่หนูหนูจะหยุดขายแล้วหนูจะไปทำอย่างอื่นบอกอ่ะทำไมถึงหยุดขายกำไรมันก็ดีเงินมันก็ดีบอกว่าหนูเป็นผู้หญิงแล้วเวลาคนทักไปบางทีมันมีแบบว่าพวกคนเมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทักหนูไปแล้วไปส่งของแล้วก็มีแบบว่ามีแซวมีนู่นมีนี่หนูกลัว
อืม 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 อืมมีลวนลามด้วยคำพูดด้วยอะไร
ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้สั่งเพื่อนมาหรือว่าสั่งน้องๆไว้ให้ดูแลอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆที่อยู่ไกลๆที่คอยจะโทรมาดูแลแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็มีดูแลอยู่ห่างๆแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ ก็เลยเลิกเลิกขายกุ้ง
ค่ะ
แล้วไปขายอะไรแทน
ก็เป็นพวกรีวิวสินค้าเหมือนเดิมแล้วก็อ่าแอร์กับพ่อ
อืม แล้วคือรู้รู้แล้วตอนที่นั้นที่เราอยู่ในเรือนจำเรารู้ไหมว่าเขาลำบาก
ก็รู้ครับ
แบบเขาก็ต้องหาเงินยากเหมือนกัน
ครับ
รู้
ครับ
แล้วบอกเขาว่ายังไงหรือเราช่วยเขายังไงได้บ้าง
ก็ตอนที่เขาบอกว่าให้ประหยัดลงก็ประหยัดนะครับ
ประหยัดเท่าไหร่จากเดือนละเกือบสามหมื่นเนี่ยสองหมื่นห้าเนี่ยประหยัดเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
ลดลงไม่ ก็เหลือประมาณสองพันห้าร้อยไม่ใช่ครับ
สามร้อยห้าร้อย
<laughs> จากสามพันอาจจะเหลือสองพันห้าร้อยครับ
อืมจริงหรือเปล่า หรอก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะ
จริง ใช่
ก็ยังเยอะอยู่ครับ
ก็ยังเยอะอยู่ดีทำไมเราต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเราต้องจ่ายผู้คุมไหม
ใช่
หรือเราต้องเลี้ยงเพื่อนในในเรือนจำ
ก็มีเลี้ยงเพื่อนบ้างครับแต่ผู้คุมยุคนี้ไม่มีไม่มีจ่ายแล้วครับ
พี่เคยสัมภาษณ์อดีตนักโทษเขาบอกว่าต้องมีนะต้องมีส่ง
ครับ อาจจะไม่ใช่เรือนจำนี้ก็ได้ครับอาจจะเป็นเรือนจำเขาก็ได้ครับ
หรอแน่ใจอะว่าเรา
ครับ แน่ใจครับ
ไออาทิตย์ละสามพันนี่กินเองอย่างเดียว
กินเองอย่างเดียวครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเขามาฝากให้เวลาเขาซื้อของให้เนี่ยก็ลองคิดภาพตามว่าถ้ามาซื้อของให้ก็จะเป็นของสดเป็นโอวัลตินเป็น กาแฟเป็นกับข้าวสดเป็นไก่ย่างเป็นอะไรผู้คุมเขาคงไม่แบกกลับบ้านนะฮะถ้าผู้คุมจะเอาก็คงจะเอาเป็นเงิน แล้วก็ส่วนฝากเข้าบุ๊กเนี่ยเงินจะอยู่ในบุ๊กเราจะใช้ได้คนเดียว เราสามารถเบิกออกมาใช้แล้วก็ได้มาเป็นของ
อ้าว ก็เราเบิกมาแล้วเราก็ให้ได้ไง
เราเบิกได้เป็นของครับเบิกเป็นเงินสดไม่ได้ครับ
อ๋อเบิกเป็นไม่ได้
ใช่ฮะ
แล้วเวลาไปเจอกันเยี่ยมกันเห็นบอกไปถี่มาก สามปีสี่เดือนไปทั้งหมดร้อยกว่ารอบร้อยหกสิบใช่ไหมร้อยห้าสิบเจ็ดครั้ง
อ่าทั้งหมดตีเยี่ยมไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครั้งครับแล้วก็ไปเยี่ยมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งเขาขาดเยี่ยมไปสามครั้งมีช่วงที่เขาโดนรถชน
ค่ะ
ก่อนที่ Fortuner จะโดนยึดไปก็รถไปชนก่อนแล้วก็
เออ
มีช่วงที่เขาเข้าโรงพยาบาลไม่สบายหนึ่งครั้งแล้วก็มีให้แม่ผมไปเยี่ยมหนึ่งครั้ง
เออ ค่ะที่ไปเยี่ยมถี่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาขอให้ไปเยี่ยมเยอะขนาดนั้นหรือเราไปเอง
เราไปเองค่ะ
ไปเพราะอะไรคะ
อืม
คิดถึง
ค่ะ
หรือยังไงรู้สึกว่า
ก็ไปทุกครั้งที่มีเยี่ยมอะก็ ไปเพราะคิดถึง
ไปเพราะอะไรนะคะ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงตอนนี้ไม่ได้บังคับใช่ไหมต้องมาอาทิตย์ละวัน ไม่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วท้อไหมอ่ะเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเราอยู่คนเดียวเราต้องลำบากหาเงินเนี่ยเห็นไหมต้องไปส่งกุ้งเผาต้องขับรถส่งของ เวลาที่มันอาจจะไม่ได้มีงานรีวิวสินค้าท้อไหม
ก็มีมีช่วงหนึ่งค่ะที่แบบไม่มีเงินใช้ก็ เครียดเป็นแบบเป็นโรคซึมเศร้าด้วยค่ะช่วงหนึ่ง
เราเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ใช่
เพราะว่าเราซึมเศร้าเรื่องอะไรเรื่องหารายได้ไม่พอโอเค
ใช่ค่ะแล้วแล้วหนูต้องเลี้ยงทั้งครอบครัวหนูแล้วก็พี่เก่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครอบครัวหนูคือ
พ่อแม่น้อง
พ่อแม่น้องกี่คนกี่ชีวิตคะ
ตายาย ก็ตายายแม่แล้วก็น้องอีกสองคน แล้วก็ ประมาณเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดชีวิตที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวขออนุญาตถามตรงๆนะถามจริงคิดจะมีแฟนใหม่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะคิดคิดแต่แค่ว่าจะหาเงินกับ หาเงินให้ครอบครัวอย่างเดียวตอนนั้นไม่คิดอะไรเลย
แล้วมีไหมเพื่อนพ่อแม่พี่น้องบอกว่าเฮ้ย หาแฟนใหม่เหอะเอาคนที่เลี้ยงดูเราได้เราจะได้ไม่ลำบากมีไหม
ไม่ค่ะก็จะมีแต่เพื่อนที่แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็มีแม่คอยมาอยู่ด้วย
เป็นซึมเศร้า แต่พี่เห็นมีภาพปาร์ตี้ ไปกินข้าวมีหนุ่มๆมีหลายๆคนอาจจะเพื่อนก็ได้นะไม่แน่ใจแบบแต่ว่าก็ล้อมรอบอยู่ตรงนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้า
<chuckles> ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ
ช่วงนี้เราเบรกสักครู่ไปลดสุดซอยกันก่อนนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับน้องเนยแล้วก็เก่งลายพรางกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ถามสุดซอย